มาทุกคนวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศนะ ระหว่างทางที่เราจะเข้าบ้านกลับบ้านไปในสวนนะทุกคนถือว่าเป็น mini vlog เล็กๆละกันนะ วันนี้ก็ให้น้องแป้งขับรถนั่นเองนะจ๊ะทุกคนเราก็นั่งซ้อนท้ายเพื่อที่จะถ่ายภาพได้สวยๆนั่นเองนะจ๊ะทุกคนนี่ระหว่างทางที่เข้าไปเราก็จะเจอสวนยางพารานะทุกคนที่นี่คือเขาจะเน้นปลูกยางพาราซะส่วนใหญ่นั่นเองแล้วก็ถนนที่เข้าไปข้างในสวนก็คือจะเป็นถนนลูกรังซะส่วนใหญ่แต่นี่คือที่เห็นลาดยางเนี่ยมันจะมีแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะทุกคนเห็นปะเนี่ยเดี๋ยวพอพ้นลาดยางไปก็คือจะเป็นลูกรังแล้วนั่นเองนี่1แมตช์อ่ะเยเจคันข้างหน้าก็คือฝุ่นตลบมา1แมตช์แบบหวานๆนะจ๊ะพากไปด้วยเสียงจิ้งจกไปด้วยธรรมชาติสุดๆเลยคุณผู้ชม <laughs> อ่ะตรงเขานี้เนินนี้ก็ถือว่าเป็นเขาปราบเซียนสุดๆเลยนะทุกคนมันจะมีความสูงชันนิดนึงนะแต่พอพ้นความสูงชันมาแล้วนี่เราจะเห็นถึงความสวยงามนะทุกคนก็จะเป็นต้นยางลายล้อมสองข้างทางแบบนี้เลยนะมันก็จะมีความสวยความเขียวขจีอะไรเงี้ยแต่อากาศจริงๆก็คือร้อนจ้าหนูร้อนมากจ้ามีป่าเขียวชอุ่มอย่างนี้ก็ยังร้อนอยู่จ้า ตรงนี้สวยมากนะทุกคนเอาดีๆนะมันจะมีต้นมะพร้าวแซมแซมมีต้นยางแซมแซมอะไรเงี้ยแล้วพอเราขับรถผ่านปุ๊บมันก็จะเป็น feel เหมือนแบบอุโมงค์ป่ายางให้ความโรแมนติก โรแมนติกกี่โมงไม่รู้เช่นเดียวกันโรแมนติกกี่โมงตัดภาพมาร้อนมากนะ ดูในคลิปดูเหมือนว่าแดดไม่ร้อนนะทุกคนแต่อากาศนี่รู้สึกประมาณ40องศานะทุกคนนี่น้องสาวนะขับรถแข็งเหลือเกินนะจ๊ะทุกคนหมายถึงแบบขับรถแล้วแข็งอะนั่งตัวแข็งอะไรเงี้ยต่างคนต่างเกร็ง <laughs> นี่บรรยากาศข้างทางก็คือจะเป็นแบบนี้นะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบบ้านคนหยุ่มหยุ่มยิมยิมไปเรื่อยๆแบบนี้นะส่วนใหญ่ก็จะมีปลูกต้นกล้วยปลูกต้นยางแล้วก็ปลูกต้นสักแล้วก็ล่าสุดก็จะมีพวกต้นมะพร้าวที่เขาปลูกแซมขึ้นมาเยอะขึ้นจากเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนเราเข้ามาเนี่ยเราจำได้ว่าต้นมะพร้าวไม่ได้เยอะขนาดนี้นะทุกคนวันนี้ก็คือต้นมะพร้าวฉ่ำมากนี่ขึ้นเนินมาเห็นปะสองข้างทางจะเป็นยางก็เป็นต้นมะพร้าวบาบาบาต้นกล้วยบาบาบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนส่วนใหญ่คนที่นี่ก็จะปลูกเป็นพืชผสมนั่นเองนะจ๊ะตอนที่เราขับเข้ามานะทุกคนก็จะเป็นช่วงเย็นช่วงโพเพละมุมตรงนี้คือบอกเลยว่าสวยมากนะเห็นปะ เห็นเส้นขอบฟ้าตรงนั้นไหมจ๊ะเธอ เป็น feel เหมือนแบบลาแล้วนะจ๊ะพระอาทิตย์วันนี้อะไรแบบนี้นะทุกคนนี่แล้วก็ตัดมาที่สวนยางอีกเช่นเดิมเห็นปะตลอดสองข้างทางคือจะเป็นสวนยางซะส่วนใหญ่เนาะทุกคนที่นี่ก็คือเน้นปลูกยางทำยางกันซะส่วนใหญ่ราคาก็แพงเหลือเกินขนลุกนะพูดถึงราคายางแล้วก็ขนลุกนะทุกคนนี่ช่วงจังหวะนี้ก็คือเยน้องแป้งของฉันก็ต้องตั้งสตินิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าทางตรงนี้ก็คือเป็นลูกรังขลุกขลักขลุกขลักมีหงมีหินก็ว่ากันไปและสภาพรถก็คือเกียร์ออโต้ด้วยความมั่นอกมั่นใจขับเกียร์ออโต้ในป่าทางแบบนี้นะแต่ยี่ห้อรถเขาการันตีอยู่แล้วไงนะบุกน้ำลุยไฟที่ไหนก็ได้นะจ๊ะทุกคนสปอนเซอร์ไม่เข้าเราจะไม่พูดถึงยี่ห้อรถนะจ๊ะตรงนี้ก็คือจะเป็นมุมพันล้านป้าตรงนี้ มีความภูเขามีความอะไรท้องฟ้าไม่มีเมฆเลยคิดดูแล้วกันไม่มีเมฆมาบังแดดคิดดูเท่านี้คุณผู้ชมนี่และนี่ก็คือใกล้ละใกล้ถึง ทางเข้าสวนเราละตรงนี้ก็คือจะเป็นน้ำห้วยคือก่อนหน้านี้ทุกคนน้ำห้วยตรงนี้มันจะมีน้ำเยอะกว่านี้นะแต่ตอนนี้ดูสิมันแรงมากอากาศร้อนแล้วก็แรงมากๆเลยน้ำตรงนี้ก็เลยลดลงไปนั่นเองนะทุกคนซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนขออนุญาตข้ามตรงนี้นะจ๊ะทุกคน มันจะมีความขนลุกนั่นเองเพื่อความ privacy ของบ้านเขาด้วยนะทุกคนนี่ผ่านมาตรงนี้ก็เป็นป่ายางเช่นเดิมนะทุกคนนี่คือใกล้ถึงละใกล้ถึงบ้านของเราแล้วนะทุกคนนี่ทางมันก็จะเป็นแบบนี้เลยจะไม่มีลาดยางให้เห็นแล้วก็จะเป็นทางลูกรังแบบนี้นะฮะแล้วยิ่งหน้าฝนเธอคิดสภาพนะหน้าฝนทางลูกรังดินดงดินแดงเนี่ยหน้าฝนจะสัญจรลำบากมากๆนะฮะโอเคไหมแต่นี่คือหน้าแล้งไงหน้าแล้งก็ดูเหมือนว่าเอ้ยขับรถง่ายๆนะเนี่ยแต่ถ้ามาหน้าฝนเนี่ยเห็นปะตรงนี้คือจะเป็นร่องรอยที่เป็นร่องเป็นหลุมเป็นอะไรเงี้ยนี่ฝีมือยายน้องแป้งขับรถเป็นไงตกหลุมเรียบร้อยจ้ะ
หัวรถมันไม่แข็งหัวรถมันแข็งเกิน
จอดจอด
ถึงแล้ว
โอ้หมา
โล
เรียบร้อย เออเอา ถึงแล้ว แอะ
เอ๊ะ เอ้ย ถึงแล้ว Morning นะทุกคน เมื่อวานมาถึงก็มันถ่ายอะไรให้ดูไม่ได้แล้วเนาะ ก็เลย มา Morning เอาตอนเช้านะทุกคน เป็น feel walk ในสวน ถ่าย vlog ในสวน โอเคไหมทุกคน ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ 6 โมง ที่นี่ไม่มีสัญญาณมือถือ มันไม่ได้ ดูโทรศัพท์อะไรเลย ทุกคนก็จะแบบเงียบๆนะ แต่ตอนเช้าก็จะมีหมอกลงอยู่นะ เอาดีๆ อันนั้นก็คือหมอกนะทุกคนเนี่ย อันนี้คือจะเป็นหมอกลงตอนเช้าเลย สวยงามมากๆ อันนี้ก็ตรงที่ทำยาง พ่อกับแม่ก็ขึ้นไปเก็บยาง เก็บเป็นขี้ยาง นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้วยน้ำนะทุกคน แต่ตรงเนี้ยมันน้ำแล้งนะฮะ น้ำแล้งเลย น้ำมันน้อยมาก นะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ที่อาบน้ำ เป็นยังไง บรรยากาศ อันนี้คือจะเป็นที่อาบน้ำแบบ outdoor เลยนะทุกคน โอเคไหม ฟินฟินนะ ใครอยู่บรรยากาศในป่าแล้วมีที่อาบน้ำ outdoor แบบนี้ ใจจอย เดี๋ยวเราอาบน้ำกัน อันนี้ดอกไมยราบไม่เจอนานละ ตึกตึก อาบน้ำกัน เจอปูด้วย อันนี้เป็นปู ยังไม่ตาย ปูทองผาภูมิ เสียงต้องแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ อาบน้ำอะไรเสร็จละ พามาดูสวน นิดนึง ถ่าย vlog ไม่รู้ vlog ที่ไหน vlog สวนละกัน เห็นไหม อันนี้คืออะไรรู้ป่ะ เงาะไง อันนี้คือเงาะ <laughs> เรามีต้นเงาะนะทุกคนนี่ เงาะ เขียวเป็นลูกละนะ แต่ตอนนี้คือมันยังกินไม่ได้ นะจ๊ะทุกคน อ่ะ นี่ บรรยากาศ แดดตอนนี้ก็คือเปรี้ยงๆเลยทุกคน เปรี้ยงมาก อันนี้สับปะรด สับปะรดของพ่อ พ่อก็ปลูกสับปะรดไว้ ห่อไว้ ลูกใหญ่มาก อันนี้คือพ่อกับแม่ทำ ทั้งหมดเลยทุกคน ทั้งสวนนี้คือฝีมือของพ่อกับแม่ สุดๆ เก่งมาก และนี่ก็คือ ทุเรียนนะ ต้นทุเรียน พ่อขยันปลูกซะด้วย พ่อเก่งมากนะเนี่ย อันดีๆ เนี่ยเธอ นี่คือฝีมือพ่อ เฮ้ย นี่ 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 มี ทุเรียน ทุเรียนเลย เฮ้ย นี่ ทุเรียนลูกเล็ก ลูกน้อย ลูกน้อยกินไม่ได้ อันนี้อีกหนึ่ง อันนี้ก็ฝีมือพ่อด้วย เห็นไหม อันนี้ก็คือสับปะรดนั่นเองทุกคน สับปะรด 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 สับปะรดทั้งนั้น นี่ สับปะรดมันอยู่บนต้นแบบนี้นะ เผื่อใครไม่เคยเห็นสับปะรดเป็นยังไงอยู่ยังไงวะ มันอยู่อย่างนี้นะทุกคน สับปะรดนี้นะ นี่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นสับปะรดหมดเลย โดยพ่อทำการ ปลูกไว้เห็นปะ เอาจริงๆ พ่อขยันมากนะ พ่อกับแม่ขยันมากดูดิ อ่ะ สับปะรดนะจ๊ะ สับปะรดทุเรียนมะนาวเงาะมีหมด นี่ ทุเรียนนี่ก็มีลูกแล้ว อ่ะ ให้ดู อันนี้น่าจะลูกใหญ่หน่อยคุณผู้ชม ทุเรียนเห็นไหม เห็นทุเรียนใช่ไหมจ๊ะ ทุเรียน อันนี้ก็ทุเรียน เท่านี้ ลูกแบบ ปานกลางอยู่ อย่าไปจับเยอะเดี๋ยวมันร่วงนะ ล่าสุดตอนนี้ฉันยืนอยู่กับต้น ทุเรียน แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน หน่อย นี่หลักฐานอยู่ครบ เราอยู่กับต้นทุเรียน เอาจริงปะก่อนหน้านั้นคือก่อนที่พ่อจะมาปลูกยางปลูกทุเรียนปลูกอะไรเงี้ย คือที่บ้านก็ทำสวนมะนาวมาก่อน อันนี้คือจะเป็น สวนมะนาวต้นมะนาว ตอนเด็กๆฉันจำได้ว่าฉันช่วยแม่สอยมะนาวเก็บมะนาวแล้วเอาไปขายที่ตลาดลาดลี โหเหนื่อยมากเธอเก็บมะนาว มันต้องเก็บแบบเป็นตันเป็นพันลูกอะไรเงี้ย อันนี้คือต้นมะนาว ต้นมะนาวและน้องหมา เอาจะเล่นไหม จะเล่นไหม ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ บรรยากาศนะทุกคนนี่ตรงนี้ก็เป็นพวกต้นมะนาวบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละ ชิลๆ ตรงนู้นก็คือเป็นสวนยางนะทุกคน แล้วโอ้โหพ่อกับแม่อะ ขยันขึ้นไปมากแม่ก็เจ็บเข่าแล้วดูดิ สวนยางอยู่บนเขาเลย พ่อกับแม่ก็ขยันขึ้นไปมาก เนี่ย feel ป่าปะ feel ป่า feel เขา บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย อยู่ happy ดีนี่เงียบเหงาดีมีความสุขแต่ก็เนาะเธอ ชีวิตคนอยู่ในป่ามันก็มีความสุขแหละแต่แบบ อยู่นานๆมันก็เงียบมันก็เหงา ตามภาษา แต่อีกไม่นานเราก็คงมาอยู่นี่แหละ น้ำ พ่อทำเป็นแทงน้ำไว้ เขาเรียกอะไรไม่ใช่แทงน้ำปั๊มน้ำ พ่อมีปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำขึ้นมา ใส่สวน เพราะมันไม่มีน้ำประปามันก็ต้องปั๊มน้ำ ประมาณนั้น โอเคทุกคนวันนี้ก็มาเท่านี้แล้วกันสภาพ เท่านี้ ยังไม่ทำอะไรนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน โอเคไปละไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย